นี่คือหนึ่งในนโยบายกรุงเทพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อชีวิตที่ดีกว่าของผู้สูงวัยกับ KOSIT เบอร์ สิบ
ดูแลผู้สูงวัยด้วยบัตร Senior Card บัตรสิทธิพิเศษผู้สูงวัยให้บริการก่อนทั้งรถไฟฟ้าโรงพยาบาลทุกเขตกทม ผู้สูงวัยรักษาฟรีตลอดชีวิตเพิ่มตึกผู้สูงวัยทุกโรงพยาบาลของกทม โครงการ Brain Comeback เชิญผู้สูงวัยที่มีประสบการณ์กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง Senior Club สโมสรแห่งความสุขของผู้สูงวัยใกล้บ้านในทุกเขตกทม กองทุนส่งเสริมความสุขของผู้สูงวัยทุกเขตเขตละหนึ่งล้านบาท เพิ่มบ้านพักคนชราแนวใหม่สไตล์รีสอร์ทใส่ใจผู้สูงวัยทั้งบรรยากาศและการดูแล
เลือก KOSIT เบอร์ สิบ นักบริหารประสานสิบทิศ